ครับหนึ่งสองสาม
แผนงานการเกษตรจำนวน สามหมื่น บาท และได้รับความอนุเคราะห์วิทยากรจาก สำนักงานปศุสัตว์อำเภอศรีนรงค์
นะครับเรียกว่าพี่น้องหกสิบท่านนะครับเป็นตัวแทนของคนอำเภอของคนตำบลศรีสุขของเรานะครับที่ได้มาอบรมและเอาความรู้แล้วก็จะได้ไปดูของจริงในช่วงบ่ายของความของหัวหน้าเองนะครับว่าท่านขุนยังไงขุนกี่เดือนเหมือนท่านพูดนะครับว่าท่านนายกเจริญนะครับระบบตัวนี้ท่านเข้ากลุ่ม ท่านมาขุนไม่กี่เดือนนะครับได้ขายไปสองการนะครับอบรมส่งเสริมการแปร ปลูกพืชและแปรรูปนะครับอาหารสัตว์ประจำปีงบประมาณพศสองพันห้าร้อย หกสิบแปดขององค์การบริหารส่วนตำบลศรีสุขครับผม
ครับก็ต้องขอบคุณนะครับท่านนายกวัฒนสุขนะครับนายกองค์การบริหารส่วนตำบลศรีสุขของเรานะครับ
ของท่านเองนะ น้ำท่วมวันแล้วน้ำท่วม ของ ของโครงการครั้งนี้ มีผู้เข้าร่วมฝึก มีมีผู้เข้าร่วมอบรมประกอบด้วยเกษตรกรผู้ประกอบอาชีพเลี้ยงโคกระบือในเขตพื้นที่ตำบลศรีสุขจำนวนหกสิบคน
ก็ขยะก็นะครับถุง ใส่ได้เลย อันนี้นี่อันนี้นี่มันเป็นกาก แต่เมื่อกี้เราทำมันจะเป็นขาว ถูกไหมเพราะว่าการไปเราถึงได้เปรียบ เพราะว่าเราใช้ตรงนี้กี่ส่วนที่ผมบอกไปเมื่อเช้า อ่ะลืมแล้วเหรอ ที่ที่ที่สมมติว่าผมขุนวัวอย่างนี้นี่ผมใช้ไปกี่ส่วน ว่าตอนนี้กากมันฟรี ผมเสียค่ารถประมาณ สองพันห้าร้อย ต่อสิบตันนะ สิบตันรถก็จะมารับตรงนี้ตรงนี้แหละครับที่ผมรับลงนี่แล้วผมก็จะมีเครื่องผสมอีกเครื่องนึงไปแม่พันธุ์ผมอยู่บ้าน คือผมแล้วผมก็ไปผสมไว้ทางนู้นเหมือนกันแล้วเสร็จเราจะโยกวันนี้ นะครับการผสมของผมสิบตันนี่ก็คือใช้แรงงานคนอยู่ประมาณสี่ห้าคน นะครับใช้เวลาประมาณสี่ชั่วโมง ก็ผสมเก็บไว้ได้นานครับตรงนี้ถ้าปิดฝานะทีนี้เหมือนเมื่อกี้ที่ถามผมว่า ถ้าตักง่ายๆ อาท่านสังเกตดูนี่นี่ก็เป็นลูกผสมชาเล่แต่แต่แต่พ่อเขาจะไม่รู้พ่อหรือแม่เป็นบาร์มันผมไปซื้อมานะเลือดเขาจะยังไม่สูงแต่ถ้ามาดูตัวนี้ใช่ไหม ใช่ตรงนี้ครับนี่ ใช่ไหมครับเป็นกระดาน ทีนี้ทีนี้ถ้า ใช่เลยครับตอนเลยตัวผู้เราตอนเลยครับ
แล้วถ้าเกิดเราไม่ตอนอย่างเงี้ยมันจะขุนโต
ไม่ได้ครับเพราะว่าตลาดเขาต้องให้ตอนครับ เอาไอ้ก้านกลมไปผสมออกมาเป็นเขา เขาได้ลูกตัวหนึ่งนะนี่ผมก็เอามาขุน
แล้วอะไรดู
ท่านดูกลมมากนะ กลมมากเลยนะ
แล้วพวกสายพันธุ์นี้โครงมันจะใหญ่
แองกัสเพิ่มเทียมเข้าไป มันจะใหญ่กว่านี้แน่นอนครับ
ขนาดตัวเมียยังใหญ่กว่านี้เนาะ ตัวผู้จะทำได้
อันนี้ทำไมมันทำไมฝาถังถึงดำนี่แหละครับคือใส่เยอะแล้วมันดันขึ้นมา นี่นี่ ไอ้มันดันขึ้นมาใช่ครับ ก็เดี๋ยวค่อยสรุปอีกก็ได้ถ้าอยากถามไปตั้งคำถามไปเลยนะครับเดี๋ยวไปทำกันได้เดี๋ยวผมพูดทุกอย่างผมก็สรุปให้อีก นี่ตัวนี้ก็จะ ถ้าเราเลือกเฉลี่ยสูงมาปุ๊บถ้าเราดูปุ๊บมันไม่หอบ มันก็จะสามารถขุนได้แต่ถ้าเกิดว่ามีอากาศขนาดนี้ถือว่าร้อนนะเขาไม่หอบแสดงว่าโอเค แต่ถ้าเกิดว่าเลือดสูงกว่านี้ไปอีกไม่ได้แล้วครับเขาจะหอบ ผู้ผู้ส่งมาส่งมาในไลน์อย่างราคา รายการ เห็นไหมอันนี้จะเป็นผสมชาโลเล่กับบาร์มัน เห็นไหมท่านเห็นไหมหน้าตาเขาจะออกถ้ามีเลือดบาร์มันมีผสมกับชาโลเล่ปุ๊บโครงสร้างเขาจะเริ่มใหญ่ ท่านมองอย่างนี้ท่านว่าไม่ใหญ่ท่านลองอ้อมไปดูคนหนึ่ง มันใหญ่ขึ้น ลงกระโดดเลยล่ะ เห็นไหมท่านเห็นไหมว่าท่านท่านเคยเห็นวัวที่ตูดเป็นอย่างนี้ไหม สังเกตท้ายมันเห็นไหม เรามีแม่พันธุ์ที่สวยกว่านี้คือเรื่องผสมชาเล่แล้วผมไม่มีการเข้าไป โครงสร้างก็ใหญ่ขึ้นการสร้างของมันจะดีขึ้น นี่ข้างๆตรงนี้สายก็ตัดก็ตัดตรงนี้ตัด แต่โครงสร้างเรา อันนั้นเหรอครับ อันนั้นเป็นวัว อันนั้นไม่ใช่วัวผมนะเป็นวัวของน้องเอามามาเลี้ยง เมื่อไหร่ไม่ได้ขายกำลังกำลัง ไง แต่ละที่สมมติว่าบางทีรางอาหารบางคนสูงกว่าขนาดนี้กว่านี้ก็มีนะ สูงก็อาจจะทำแคบแล้วก็วัวเขากินได้พอดีตรงนี้ก็จะเป็นตัวกำหนดด้วยว่าจะบังคับถ้าทำต่ำมากก็ไม่ได้ ก็ได้บางตัวทำรอดอย่างนี้ก็ได้ นะครับ เอาตัวมือให้หน่อยครับมาแล้วครับเจ้าของฟาร์มครับตัวมือหน่อย เริ่มขุน มันมันตีกันไม่ได้ครับกากมันเราเสียค่ารถสองพันห้าเมื่อกี้ที่เราทำมันมีค่าอะไรครับกากน้ำตาลค่ายีสต์ ค่าแรงงานตั้งคำถามไว้นะครับยังไม่หมดเวลาแล้วนี่ผมกลับอะไร หมูกี่ตัวหรือหมูขุนอีกกี่ตัว
ไม่เยอะแล้วครับแปดสิบตัว
แปดสิบตัว
ไม่เยอะ
ตอนหมูแพงไหนได้กำไร
ตัวละร้อยก็ได้นะ
แล้วเคยขายถูกสุด
ถูกสุดก็ห้าสิบห้าบางทีก็แปดสิบ
ห้าสิบห้าบาทท่านเชื่อหรือไม่ว่า
วันหนึ่งกี่บาท วันหนึ่งก็ตัวหนึ่งก็กินประมาณ
สามสิบโลกินกี่ตัวหนึ่งวัน
หนึ่งวันละกินประมาณหนึ่งถุง
กี่ตัวหมู
หมูสิบตัวหนึ่งถุงต่อวัน
ก็วันละสามลูกเหรอ
วันละสี่ลูก
วันละสี่ลูก
ลูกละหกร้อย
เขาใช้อาหารเนี่ยสองพันสี่ ของผมหนึ่งวัวยี่สิบตัว
ถ้าว่าโลละร้อยมันก็อยู่ได้
ใช่ อันนี้อันนี้ผมไม่ได้ว่าผมไม่ได้ขาดทุนผมผมผมพูดถึงว่าการที่เราจะต้องเลี้ยง เดือนหนึ่งบางคนเอา ขาครึ่ง ก็มาให้อาหารได้ นะครับมันขึ้นอยู่กับว่า เราขุนน่ะเรามีความพร้อมขนาดไหน สองตัวขุนได้ไหมเราทำคอกวัวเราทำได้ เราต้องกั้นดูนึกภาพง่ายๆทำคอกวัวแล้วกั้นครึ่งให้มันอยู่ ทีนี้เหมือนหมู
ผู้เข้ารับการอบรมนี่แหละจะต้องมีใครสักคนหนึ่งแหละทำบ้านเนาะเออ
พี่กัลยาที่ทำเขา
เออเนาะ
ทำไมเขาไม่เอา ไม่ควาย
หวังอยู่ค่ะเพราะว่าทางอบตเราก็จะติดตามอยู่นะคะ ไม่งั้นเราก็จะไม่ได้ปีหน้าเราก็จะไม่ได้มีงบประมาณ จะทำโครงการอีกเนาะก็อยากจะให้พวกเราได้ทำ ต่อ เพื่อเป็นการขอบคุณนะคะ ทางทีมวิทยากรขอเสียงตบมือให้
คนนี้นะครับ ทำทุกอย่างเลยนี่
แจกเมล็ดพันธุ์นะครับ
ซื้อรายชื่อที่ลงไว้นะผู้ใดบ่ได้มาก็เอาไปให้เพิ่นนำก็ได้
เออ เพิ่นมาแต่เพิ่นบ่ได้ไปผุดเพิ่นมาเพิ่นบ่ได้ไปผุดเพิ่นบ่เพื่อน